ด่วนเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม กลุ่มที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ ได้คุมงานรถไฟฟ้าสายสีส้ม มูลค่าโครงการ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน หั่นราคา สิบห้า ล้าน ชนะกลุ่ม พี ซี โอ แอล นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับท่านผู้ชม ว่าบริษัทอะไรได้คุมงานบริหารงานนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับโครงการนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวรายงานว่า คณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมงาน โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ มีนบุรี สุวินทวงศ์ได้คัดเลือกที่ปรึกษาครั้งที่สอง ราคากลาง สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท เสร็จสิ้นแล้ว กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ ประกอบไปด้วยบริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด บริษัท Index International Group จำกัดมหาชน บริษัทโชจินดา Consultant จำกัด บริษัทไทยทรานซิต โซลูชั่น จำกัด บริษัท อีเจ็ดเรียว ประเทศไทย จำกัด บริษัทอารานา เอนจิเนียริ่ง จำกัด และบริษัท อินเตอร์เนชั่นแนล เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด ผู้ได้รับการคัดเลือกนะครับท่านผู้ชม การคัดเลือกครั้งที่สอง เนื่องจากครั้งที่หนึ่ง กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ เข้ามายื่นข้อเสนอเพียงรายเดียว รฟม.จึงยกเลิกและมีหนังสือเชิญชวนบริษัทที่ปรึกษาเข้ารับเอกสารและยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่สอง โดยมีบริษัทที่ปรึกษาเข้ายื่นซองข้อเสนอสองราย โดยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ แอล เป็นคู่แข่งขัน ประกอบด้วยบริษัท เอเชีย เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด บริษัท ดับเบิลยู เอส พี ประเทศไทย จำกัด บริษัท ยูทิลิตี้ ดีไซน์ คอนซัลแทนท์ จำกัด บริษัท โปรเจกต์ เพลนนิ่ง เซอร์วิส จำกัด มหาชน บริษัท ดอท คอนซัลท์ เอเชีย จำกัด บริษัทปัญญา คอนซัลแทนท์ จำกัด และบริษัทอรุณชัยเสรี คอนซัลติ้ง เอนจิเนียริ่ง จำกัดนะครับท่านผู้ชม สำหรับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ ผ่านเกณฑ์ด้านคุณสมบัติด้านเทคนิคและเสนอราคาต่ำที่สุด โดยเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางประมาณ สิบห้า ล้านบาท ขั้นตอนหลังจากนี้ รฟม.ต้องเสนอผลการคัดเลือกต่อที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดรฟม.หากบอร์ดอนุมัติสั่งจ้าง คาดว่าจะลงนามสัญญาจ้างระหว่างรฟม.กับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ ได้ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด และเริ่มปฏิบัติงานได้ทันที งานที่กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ อาร์ ต้องรับผิดชอบดำเนินการอาทิ การบริหารโครงการ การควบคุมงานก่อสร้างงานโยธา และการติดตั้งระบบรถไฟฟ้า รวมถึงวิศวกรอิสระ ไอ ซี อี เป็นต้น ขณะนี้บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม ผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ มีบริษัทช.การช่างจำกัด เป็นผู้รับจ้างงานโยธา เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างส่วนตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ระยะทาง สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร สำรวจสาธารณูบริโภคแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จะเริ่มปิดการจราจรหนึ่งช่องทาง ใน ห้า สถานีแรก ได้แก่สถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีอนุสาวรีย์ สถานีประชาธิปไตย สถานียมราช และสถานีประตูน้ำ จากนั้นปลายเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จะปิดการจราจรอีก หก สถานีที่เหลือ ได้แก่ สถานีสนามหลวง สถานีหลานหลวง สถานีราชเทวี สถานีราชปรารภ สถานีดินแดง และสถานีประชาสงเคราะห์ เพื่อรื้อย้ายสาธารณูบริโภค สร้างผนังกำแพงกันดิน และก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งในขั้นตอนนี้เครื่องจักรจะเข้าดำเนินการตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองห้าหกแปด ทั้งนี้งานสวนตะวันตกมี สิบเอ็ด สถานี เป็นทางวิ่งใต้ดินตลอดสาย ตามสัญญางานต้องแล้วเสร็จทั้งหมด และพร้อมเปิดให้บริการสวนตะวันตกในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสาม นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับที่ปรึกษาควบคุมงานนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นกิจการร่วมค้านะครับ เป็นมาร่วมกันในการบริหารงานและควบคุมงานนะครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ